Exercise ที่ 4 นะครับบอก how many are in line ถ้าเราดูจากรูปเนี้ย มีตัวแปรนะที่เป็นค่า variable นะครับ ที่เป็นเอาใหม่ค่าที่เป็นค่า value เป็น list รายการเนาะที่เก็บเลข 1 2 3 4 5 6 ในนี้แทนเป็นจำนวนคนเนาะมี 6 คน มีการสร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า how many in ข้างในคือตัวแปร list เนาะตัวแปร list เนี่ยเป็น parameter ซึ่ง the user ครับจะต้องใส่ input เข้ามาที่เป็นตัวแปร line ส่งเข้า parameter ของ list โดยเขาบอกว่าถ้า list รายการเนี่ย start ในตำแหน่งที่1 colon ไปจนจบ จะให้ทำการ print ประโยคว่า me and the guys behind หลังจากนั้น return ค่า 1 และทำการบวกกับการ call function ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนครบเสร็จปุ๊บ ถ้าจนจบกระบวนการนะครับ สุดท้ายถ้าไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขเนี้ย จะทำการ print คำว่า just me และ return ค่า 1 นะครับ ความหมายของการทำงานถ้าอาจารย์มาดูตัว source code นี้ก่อนครับอาจารย์ลอง test ในการกด run โจทย์ข้อนี้ในการทำเนาะเราสังเกตว่ามีการกำหนด data set ขึ้นมานะครับ นี้อาจารย์กำหนด data set เป็นเลข1ถึง9อาจารย์จะขอเปลี่ยนเป็นเลข1ถึง6ตามโจทย์รูปก่อนแล้วกัน แล้วทำการกด run ครับ พออาจารย์กด run เสร็จโอเค ผลลัพธ์เราสังเกตเห็นว่าจะปริ้นคำว่า me and the guy behind เนี่ยทั้งหมด 5 ครั้ง สุดท้ายจบด้วยที่ just me ในความหมายคือหาคนที่อยู่ในตำแหน่งหลังสุดนะครับ หาคนที่อยู่ในตำแหน่งหลังสุด ซึ่งก็สุดท้ายก็คือทั้งหมด 6 ก็คือคนที่ 6 นั่นเองของภาพเนาะแค่นั้นก็คือตัวคนที่ 6 นะ หรือว่าจะเรียกเป็นถ้าจะลองเปลี่ยนเลข แล้วอาจารย์ปรับเป็น 8 แล้วอาจารย์ทำการกด run นะเราสังเกตเห็นว่าตัวเลข 6 เนี่ยครับ ที่เราทำการ run เนี่ยมันเป็นการนับจำนวนของชุดข้อมูลว่านับว่ามีกี่คน แต่ตัวเลขภายในเนี่ยมันคือค่าของข้อมูลเฉยๆเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาใช้ในการคิดที่แสดงเชิงตัวเลขอะไร แต่เป็นการแค่ท่องเข้าไป แต่ว่าสิ่งที่เขาดึงมาใช้เนี่ย เขาดึงมาใช้เฉพาะตัวที่เป็นการปริ้นตามจำนวนข้อมูลสุดท้าย ก็คือก่อนจะถึงคนที่เป็นสุดท้ายเนาะเวลา run เรา start ที่เริ่ม index ตำแหน่งของที่ 1 เขาก็จะ run ไปเรื่อยครับ run ไปเรื่อย จนสุดท้ายถ้ามันครบของเงื่อนไขที่ run recursive function เนี่ยไปเรื่อยๆ ก็จะมีการอยู่ในเงื่อนไข ถ้าเจอเงื่อนไขที่เป็นตัวสุดท้ายปุ๊บ เขาก็จะทำการ print คำว่า just me แล้วก็ return คืนค่ากับระบบ ก็จะนับจำนวนของ user หรือจำนวนของ input ที่มีเราใส่ใน data เข้ามาครับ เป็น 6 ถ้าอาจารย์ test โดยการใส่เป็น 7 8 9 เข้าไปนะครับ และอาจารย์ลอง test โดยการทำการกด run ผลลัพธ์ก็จะนับตามจำนวนคนเนาะที่ใส่เข้ามานะ ตรงนี้ก็คือก่อนจะถึงคนสุดท้ายเนี่ย ก็จะ run มีทั้งหมด 8 คน และคนสุดท้ายก็คือจบที่คนที่ 9 นะครับ ลักษณะนี้เป็นการทำที่นับถึงคนสุดท้ายเองครับว่าคนสุดท้ายคืออยู่ในค่าเลขอะไรนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้อันนี้ที่อาจารย์ดึงขึ้นมาครับ เป็นแค่ตัวอย่างของการนำ recursion ไปประยุกต์ใช้เนาะในความเป็นจริงแล้วแต่เราจะกำหนดเลยครับว่าเราอยากกำหนดให้การเขียนโค้ดลักษณะนี้ทำงานในรูปแบบไหนนะครับ